สวัสดีค่ะผู้ปกครองและนักเรียนทุกคน วันนี้ครูนะมีนิทานเรื่องสั้นสอนใจสำหรับคุณหนูหนูเรื่องหนูเป็นเด็กดี มาดูชีวิตประจำวันของน้องเอ เด็กผู้มีความขี้เกียจและจุดเปลี่ยนจากความขี้เกียจมาเป็นเด็กขยันขันแข็งของน้องเอ น้องเออยู่ชั้นป หนึ่ง เป็นเด็กขี้เกียจไม่มีระเบียบวินัย กลับจากโรงเรียนไม่ยอมทำการบ้านเอาแต่เที่ยวเล่น พ่อแม่ต้องคอยเคี่ยวเข็นให้อาบน้ำ เพราะไม่ค่อยยอมอาบน้ำ พอตกดึกค่อยมาทำการบ้าน และนั่งดูทีวีจนดึกดื่น พ่อแม่รู้สึกละอากับความขี้เกียจและไม่มีระเบียบของลูกชาย แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะเอเป็นเด็กดื้อ ไม่ค่อยยอมฟังใคร พอตอนเช้าก็นอนตื่นสาย ไปโรงเรียนไม่ทัน ถูกทำโทษเป็นประจำ แต่เอก็ไม่เคยสำนึก วันหนึ่ง เอยังไม่อยากกลับบ้าน จึงอยู่เล่นที่โรงเรียนจนเย็น แล้วเอก็เห็นลุงภารโรงกวาดเศษใบไม้หน้าลานของโรงเรียน หลังจากนั้นเก็บของยกโต๊ะ ยกเก้าอี้ เก็บเข้าห้องและยังต้องเก็บของเล่นเด็กที่เล่นทิ้งไว้ เก็บให้เข้าที่อีกด้วย เอเห็นดังนั้นก็รู้สึกสงสารลุงภารโรงที่อายุมากแล้วยังต้องทำงานหนัก เอจึงอาสาช่วยลุงเก็บของ ลุงภารโรงเล่าในวัยเด็กของตนให้เอฟัง เรื่องวัยเด็กของลุงภารโรงคล้ายๆกับชีวิตประจำวันของเอเลย ลุงภารโรงในวัยเด็กเป็นเด็กเกเร ไม่เรียนหนังสือ ไม่มีระเบียบวินัย เรียนหนังสือที่มีแต่สอบตก จนโรงเรียนไล่ออก ตอนนั้นลุงก็คิดว่าสบายดีไม่ต้องเรียนหนังสือ ก็เลยไปหางานทำตามประสาเด็ก สุดท้ายก็กลายมาเป็นภารโรงที่ต้องทำงานหนักจนถึงปัจจุบัน เอได้ยินก็รู้สึกว่าชีวิตของลุงภารโรงเหมือนของตัวเอง ตอนนี้เอเริ่มสำนึกถึงการกระทำของตนเอง เอกลับบ้านเล่าเรื่องลุงภารโรงให้พ่อแม่ฟัง แล้วเอก็สัญญาว่าต่อไปเอจะพยายามตั้งใจเรียน ไม่เกเรไม่ขี้เกียจอีกต่อไปค่ะ วันนี้ครูนะขอจบคลิปนิทานเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันคลิปใหม่ครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ